I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่คีล่านะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะมาให้ดูแนวทางการเดินเกมของคีล่านะครับ จริงๆเนี่ยผมก็เพิ่งทำคลิปไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผม แต่ก็มีคนขอมาเรื่อยๆนะสำหรับตัวของคีล่า ก็ คีล่าครับ ใครๆก็พูดว่ามันเป็นป่าที่เก่งมากๆในตอนนี้ครับ สามารถหยิบมาเล่นได้ทุกเกม ผมก็ยืนยันแบบนั้นนะ คีล่าเป็นตัวที่เก่งมากๆ หยิบมาเล่นได้ทุกเกมเลย ตัวของคีล่าเนี่ยมีทั้ง damage ครับ แล้วก็ความพิ้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ split push นะครับผม หรือว่าการเอา object ต่างๆเนี่ยคีล่านี่โอ้โหโนหนึ่งเลยนะครับ โอเค ในเกมนี้เนี่ย ทีมเราเนี่ยก็ไปในทางตัวต้นเกมนะ เรามีฟอร์เรน เรามีอิกนิส เรามีสจวตเนี่ย อ่ะสามตัวนี้จะเป็นสามตัวที่เล่นต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเซเนียลครับที่คอยลง ช่วยนะครับผม เอ้ย ผมมาไม่น่าจะทัน ถ้าเกิดผมตีตัวนี้ผมขึ้นไปบนเลยอ่ะ คือผมทัน แต่ผมไม่ได้โฟกัสเมื่อกี้นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ต้นเกมเหมือนกันนะ ก็มีเฟนิกซ์มีอ้อยอะไรครับผม ส่วนคีล่าเนี่ยมันจะ ทำหน้าที่เป็นตัวเก็บงานซะมากกว่านะครับ มันจะไม่เหมือนอ้อยที่แบบบางจังหวะอาจจะเข้ามาเปิดได้ ถ้าเกิดแบบเขามั่นใจใน damage ที่แบบชุดเดียวตายนะครับผม คีล่ามันไม่ได้เข้าไวเหมือนอ้อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นจังหวะแบบจังหวะสองจังหวะเก็บตกเนี่ยคีล่านี่ผมว่าเข้าได้ดีกว่าอ้อยนะ เพราะว่ามันมีบางมุมอะที่มันเข้าไปทำง่ายกว่า มันวิ่งทะลุกำแพงนะครับผม อันนี้ผม tag creep ล่างเลยนะครับผม เพราะว่า เอ้ย ถ้าเกิดผมไม่ tag สจวตจะสี่ไหมสจวตอาจจะสี่นะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน ป่ามันน่าจะอยู่บน พอเลนบอกแปลว่าอาจจะโผล่บนล่าสุดปะ อ่าอยู่บน อยู่บนไหมล่ะ แล้วผมแบบ รีบเดินไปหน่อยไหมตรงนี้อาจเราอาจจะต้องรอเซเนียลเดินมาปะเดี๋ยวเราไล่ฟาร์ม creep ป่ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ดีอยู่ตรงที่ฟอร์เรนเนี่ยเขาเอา dark มาให้เราได้ครับ ก็เหมือนเป็นการ trade object ครับ แต่ผมเนี่ยพลาดตายในช่วงต้นเกม ก็ก็ยังได้อยู่ครับพลาดตายแค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ถ้าเกิดพลาดตายรัวๆมาสองสองตัวสามตัวเนี่ยเราจะเล่นยากแล้ว เพราะว่าคีร่าเนี่ยเอ่อมันเป็นตัวที่ต้องการ item ครับ มันไม่ได้แบบเก่งด้วยสเกลของตัวมันเองอะ่ะ คือมันเก่งด้วย item นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคีร่าถ้าเกิดจนขึ้นมาเนี่ยก็มันจะ burst ใครไม่ค่อยจะตายนะครับผมจะเล่นยากนะ มันจะทำให้เราแบกแบกยากนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราไม่มี damage ที่จะฆ่าด้วยตัวคนเดียว แต่เลนล่างนี่ยกใหญ่เลยนะเนี่ยเราเสียแท้งไปแล้วครับ เฮ้ย โลนะ อุ๊ย ได้อยู่ครับ เราเข้ากำแพงไว้เอาฟิก โอเค น่าจะได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเติมเลือดกับ creep ป่า ทีแรกเนี่ยมันมี passive ครับ อ่า ถ้าเกิดเลือดหมดเนี่ย มันจะใช้ mana แทนเลือดนะครับ มันจะเป็นลด mana แทน มันก็เลยแบบไม่ตายนะ เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นคือตายไปแล้วนะครับ เรารอ creep กลางสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า mage กำลังวิ่งมา แต่ผมขอแท็กกลางด้วยแล้วกัน ว่าการเงินผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอโอเค ปิดบนได้ปะผมกด ulti เลยครับ เพื่อจะวิ่งไปปิดเลนบนไอ้แต่ขอแวะหน่อยวิ่งเกิดมันติดไม่ทัน อ่าได้ติอ้อยอย่างนี้สวย อ้อยไม่มี ulti เนี่ยเขาก็จะไม่เล่นนะเขาก็จะฟาร์ม อันนี้มันจะดีต่อเพื่อนเรามากๆเลย เพราะปกติแล้วอ้อยมันจะเป็นที่ต้องมี ulti นะ ทุกครั้งที่มันแบบเข้ามาเล่นอ่ะ ก็คล้ายๆกับคีร่าแหละคีร่าก็ต้องมี ulti แต่ว่าคีร่ามันมี combo สองหนึ่งที่มันแรงมากๆไง แต่อ้อยมันต้องพึ่ง ulti นั่นแหละ บางจังหวะคีร่าอาจจะเล่นได้ง่ายกว่าจึ๊บเหยียบไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรนะ บังครับ สวยงามไม่ได้ไม่เป็นไรตรงนี้อ้าวตายไปแล้ว อย่างนี้คือผมน่าจะได้ป้อมมานะฝืนตีหน่อยเพื่อนหลบปึ๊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 บโอเค skill อุ้ย skill สองของเราเนี่ย มันหลบการโจมตีได้นะ ถ้าใช้ดีๆก็คือ เป็น skill ที่โคตรจะปวดอ่ะนี่แหละมันเป็นมันมันเลยทำให้คีร่าพิวนะ skill สองมันดีจัด ก็มีหลายคนที่จะแบบอยากให้คีร่า nerf skill สองนะ <laughs> แต่ส่วนตัวผมว่าตัวคีร่ามันก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับผม มันก็ต้องอาศัยความชำนาญประมาณนึงเลยนะฮีโร่ตัวนี้ ไม่ใช่ว่าแบบทุกคนมาเล่นไม่กี่เกมก็จะเก่งเลย แต่ถ้าถามว่าตัวมันเล่นง่ายไหมคือมันเล่นง่ายอ่ะ เออ มัน combo มันใช้ง่ายครับ แค่แบบเหยียบสองหนึ่งง่ายมาก แต่ว่ามันจะไปยากที่จังหวะการเข้าไปล้วงนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ มันต้องอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็ต้องดูเพื่อนด้วยว่าเออเพื่อนพร้อมเล่นหรือเปล่า เพื่อนเล่นให้ได้ไหมอะไรนะครับ อย่างเงี้ยคือเราเห็นอ้อยโหดแล้วนะ เราดูจาก minimap เราสามารถแบบอ้อมเล่นได้เลยนะ เนี่ยอ้อย ulti แล้วครับ พยายามเลื่อนไปดูด้วยนะว่าฝั่งตรงข้ามใช้ skill อะไรไปบ้าง เรียบร้อยครับแตกหนึ่งอ้อยไม่มี ulti นะ เราจำข้อมูลนั้นไว้เอ้ย โอ้ยผมจะขวางเขาหน่อยแต่ขวางไม่ได้แต่ไม่เป็นไร เห็นปะจังหวะเก็บตก ไม่มี creep แล้วทุกคน นี่แหละคีคีล่ามันเก่งจังหวะเนี่ยแบบจังหวะแบบเก็บอะ โหแล้วสกัดมันมาต่อยป้อม <laughs> ต่อยป้อมหมดเลยว่ะทุกคนนั่นนี่คือเขาทำดีมากนะแบบคือไม่ได้มา fight ก็จริงแต่ว่า ได้ป้อมกลางไปด้วยโอ้โหแล้วป้อมบนมันเอาต่อเนี่ย ไอหมอนี่มันแสบว่ะ ไม่แล้วกันนะ แล้วเก็บ skill สองไว้แบบเผื่อสกัดเขาเข้ามาต่อยนะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นสกัดมาเดินออกมาแล้วผมก็เลยใช้ skill สองหลบเลย ตี dark ไม่ได้อยู่นะเพราะว่าโผล่กลางสาม พอเลนเดินมาแล้วผมน่าจะตีได้อยู่ปะ ปะ skill สองเราหลบ หลบ dark ได้ด้วยนะ อืแต่รอบนี้หลบไม่ได้ครับ เพราะว่า skill cooldown จริงๆเนี่ยเราสามารถกด ulti แล้วก็วิ่งเข้ากำแพงได้นะ แต่ผมคิดว่าเออเราเราน่าจะไม่โดนลาดเพราะผมเห็นล่าสุดอ้อยมันเหมือนมันจะเดินไปข้างล่างนะครับ จุ๊บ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  เฮ้ยได้ flick นะได้ flick โอ้โหแต่ผมเจ็บจัดเลยว่ะ เหมือนเน็ตจะไม่ค่อยดีด้วยนะทุกคนมันจะกระตุกกระตุกนะผมต้องขออภัยด้วยนะ คือช่วงนี้เนี่ย เน็ตห่วยมากนะครับเน็ตผมก็หลุดบ่อยด้วย ฝนมันตกด้วยมั้ง หนึ่งคิว มีแข่งครับ โอ้ยยังออกมาได้ครับ เอ๊ พื้นเลือดครับคีร่ามัน คีร่ามี passive ดูดเลือดครับผม เราก็เลยไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะคีร่า จริงๆอ่ะเราฆ่าสกัดได้นะถ้าเกิดมันมีเวลามากพออ่ะ ตายปะ ไม่ตายเลยกัน skill มาละ หนึ่งชุดตาย โอเค ออกมาได้อยู่ครับ เฮ้ยสวยเลนบน ตรงนี้คือเรา เราสามารถ เอา dark ได้นะแต่เหมือนว่า โอเคเรามาเก็บอุ้ยขอโทษครับ <laughs> ใจร้ายใจดำจริงๆไอ้ป่าคนนี้ เพื่อนขอ บูก็ไม่ให้ object ก็ไม่ไปเก็บ แต่ผมเห็นแล้วไงว่าตรงนั้นน่ะคือมันได้ object อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาไม่มี mage เนาะ ขอเหยียบหน่อยได้ไหม ตายปะ ตายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไล่ creep ก่อนก็ได้นะครับ creep เต็มป่าเลย แต่จริงผมก็อยากไปทำบนนะ ก็จะตรงกลางบวกแล้วนะ ข้างบนน่ะเรามี Vanguard ดันอยู่อ่ะแต่ว่า ช่วยดันก็ดีเพราะว่า creep ตรงกลางอ่ะคือมาดันไปสูงแล้วไง เราก็ควรจะแบบ creep เข้าสูงสองเลนเลนล่างคือไม่มีคนไปทำแต่ว่าอ้อยเขาก็ ไปเคลียร์เลนแล้วครับเหยียบไม่ได้นะเฟนิกซ์มันกด skill สองลบ ก็พยายามคุม map ไปเรื่อยๆครับพอเกมมันนำแบบนี้แล้ว เราคุมเกมได้แล้วตรงนี้เราดักนิดนึงก็ได้เผื่อจะมีคนเดินมา โอเคเหมือนจะไม่มีถ้าไม่มีเดี๋ยวเราเดินไปปิด fight ก็ได้นะครับโอ้แต่ fight มันจบแล้วเนาะ เราได้ carry เขามาแต่ว่าเราเสีย roam ผมว่าคุ้มอยู่นะ เหมือนจะตี blue กันอยู่ปะ อ้าวงี้ก็เติมดิงี้ก็เติมดิงี้ก็เติม เรียบร้อยครับ วิ่งนำอ้อยไปด้วยนะเพราะว่าอ้อยมันจะโหนหนีไง พยายามแบบเอาตัวบังอ้อยด้วย คีร่ากับอ้อยก็เป็นตัวที่สู้กันได้นะแต่ผมว่า คีร่าอาจจะเหนือกว่านิดนึง เพราะว่าคีร่ามันมี มันมีจังหวะเล่นง่ายกว่าแล้วมันหนีง่ายกว่าอ้อยอ่ะคือมันสามารถแบบ เอาตัวบังได้นะคือถ้าถ้าเกิดมันจะหนีอะแต่คีร่ามันมันหนีง่ายกว่าผมว่า คีร่าน่าจะภาษีดีกว่า แต่ก็เป็นป่าสองตัวที่ top tier นะที่เราจะเห็นใน rank ค่อนข้างบ่อยครับสองตัวนี้ เก่งต่างกันครับผม อ้อยเนี่ยจะเก่งแบบเข้าล้วงแบบระยะไกลได้ไวกว่าคีร่านะครับ แต่คีร่ามันจะเก่งเรื่องแบบความพิ้วตายยากอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันก็ดันเลนง่ายด้วยมัน มันวิ่งเป็นเส้นตรงอ่ะมันมันไม่ต้องอ้อมหินอะไรเงี้ย มันวิ่งเป็นเส้นตรงแป๊บเดียวมันก็ถึงไฟกันเลยครับในการกด ulti เอาก่อนเลย ไล่สุดเหรอ เหยียบครับ อืมไม่ขี้สักดอกเลย ถ้าเกิดขี้สักทีนึงอ่ะน่าจะตายนะเฟนิกอ่ะ อ้อยบน อะจึ๊บ เฮ้ย อุ้ย ถอยถอยเลยถอยเลย เลนบนเราจะมีคนไปกันปะเนี่ย อีกนิดยืนนิ่งเลย เลนจะเกิด น่าเสียป้อมบนแล้วแหละ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ครับ พยายามทำ creep เป็นหลักนะ ที่ส่วนมากคือมักจะแพ้มันจะไม่ค่อยทำ creep กันนะครับ พอไม่ทำ creep เนี่ยต่อให้เราชนะ fight ได้คือเราก็ไม่ได้ป้อมต่อนะ ว่า creep ไม่ดัน โอ้ยมาไม่ถึง มาไม่ทันนะครับผม ถ้างั้นก็ต้องเอามังกร เพราะว่าเขาเอา dark ไปแล้วครับ เทรด object ไป อย่าปล่อยให้เขาได้อยู่ฝั่งเดียวนะครับผม แต่เหมือนจะโถมมาแล้วอะ รีเบิร์ดรีเบิร์ด โอ้โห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  อุ้ย กัดนี่โดนผมแรงอยู่นะ โอ้ย แข็งหลบ ยิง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  ตาย เติมเลือดก่อน อ้อมรอครับอ้อมรอ ได้นะ อุ้ยฟอร์เรนเล่นให้อยู่ครับตรงนี้ต้องเล่นละ ได้ลิทครับสวยไปต่อครับอันติจะบาด้วยนะ ระวังกำแพงครับ โอเค ดีแลกเนี่ยมันจะมี skill ผลักเข้ากำแพงด้วยนะครับผมก็เลยแบบผมไม่เข้าพุ่มไปเกิดแบบเขาวาง skill รอเงี้ยแล้วโดนอัดเข้ากำแพงเขาอาจจะแบบ ยื้อได้นะครับผมแต่ก็น่าจะไม่รอดอยู่ดีนะแต่ก็เล่นเอาชัวร์ไว้นะครับ พอชนะ fight เนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำเลยคือดันเลนนะครับเพราะว่า creep เรามันตกไงเราเสีย dark ไป เราเสีย dark ไปเนี่ยเอ่อไอ creep เลนเราอ่ะมันมันสู้ Vanguard ไม่ได้ เราก็เลยแบบจำเป็นที่ต้องรีบดัน เฮ้ย โอ้ยโดนผมโคตรแรงอ่ะ โดนผมโคตรแรงสกัดเหมือนกันตายครับผม ถ้ามันได้คีนะคีร่านี่แรงจัดอ่ะ ชนะ fight เหมือนเดิมครับก็รีบทำ creep เอาป้อมเลย เติมเลือดรอด้วยครับกับกับ creep ป่า น่าจะได้ป้อมบนนะถ้าเรามาค้ำสองแบบเนี้ยได้แน่นอน อ้อยมันก็คงจะไม่กล้าเข้ามาเล่นหรอกทุกคน <laughs> เอ๊ะมาครับเขาติครับ เรามีตัวแข็งนะ เราก็เลยแบบกล้าเล่นแบบนั้น เงินผมสามพันผมพอที่จะ สับของแล้ว เพื่อนพิมพ์คำนี้อีกแล้ว dark สิบห้าจะมีคนตายไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อ้อยโผล่ทำเลนล่างนะ ตรงนี้เราเปิดไวได้เลยปะ ว่าเปิดได้เลยนะเนี่ย พยายามใช้ skill สองแบบหลบการโจมตีเอานะ เราจะได้แบบไม่แบบไม่เจ็บมาก โอ้ กดผลิตให้ได้ เออ อุ้ยอุ้ย โหแล้วผมหลุดเดี่ยวโรนัลดี้เข้ามา โอ้ยแย่ละ แย่ละทุกคน แย่ละผมกำลังจะตาย ผมกดแข่งพอดีไง เซนเทียลเลยไม่ได้ฮิวผม โอ้ ดีนะได้ก๊อต เขาก็เหนื่อยหน่อย เคลียร์ creep ผมไปเล่นกับ อ้อยหน่อยแล้วกัน ไปเล่นด้วยจ้า อุ้ยเขาไม่เล่นด้วยเนาะ เขาไม่เล่นด้วยนะครับ โอเค ได้ ulti สวย เหลือกดดันสวยครับ ได้ ulti มาแล้ว เราดึง creep มาไกลๆหน่อย เพราะว่าตรงนั้นคือมันน่า คือมันใกล้บ้านครับไปหน่อยครับ เคลียร์ประมาณตรงนี้น่าจะปลอดภัย อืมติดหวานว่ะทุกคน เข้าไม่ได้ ถ้าเดินเข้าพุ่มไปคือเขาน่าจะเห็น เดี๋ยวผมไปเอาปั๊บเอาชัวร์ก่อนแล้วกันนะ ถือว่า creep สวยอยู่นะ ดันสามทาง creep ล่างเนี่ยอาจอาจจะต้องรีบไปทำ มีใครหลงไหม มีเดินไวเหลือเกิน ให้ผมไปทำ creep ล่างก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมันโดดไม่ข้ามเหรอ <laughs> อืม เดี๋ยวน่าจะต้องไปทำบนต่อแล้วมั้งผมอะเพราะว่าเพื่อนเทลงมาล่างเยอะแล้ว อาจจะต้องไปทำบน โฟกัสการทำ creep เป็นหลักครับ ว่า late game เนี่ย creep สำคัญ ถ้าเกิดเราชนะ เรา creep ดันเราก็จะจบได้ เราเคลียร์กลางเรียบร้อย แล้วเราก็ไปเคลียร์บนต่อได้นะ แต่ต้องเข้าระวังหน่อยอะกดสองหลบ โอเค ไม่มีใครต้องค่อยๆไปนะ แต่จะมีคนดัก โอเค ไม่น่าจะมีคนดักแล้ว เขาโชว์หมดแล้วตำแหน่งตรงข้าม ถ้าเพื่อนไปเคลียร์ wave ล่างสักหนึ่ง wave จะดีมาก แต่ตอนนี้ wave wave เราก็สวยนะ ถือว่าสวยนะ เพราะว่า ดันเลยแม่น้ำกันหมดเลย พรุ่งนี้ข้ามไม่ได้ เพราะเราได้บาแลกล่างมาด้วยเหรอ ได้ตอนไหนนะผมผมไม่ได้สังเกตเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วจัว solo queue นะ อย่างนี้ได้เนี่ย ตายเด ตายเดเออ นี่แหละกลางโลกแล้วทุกคนเราคีไม่มีแล้วเราน่าจะไปเอามังกรเลยดีกว่า มังกรอะไรอ่ะไปเอา dark นะครับ แต่อันตรายนะผมบอกเลยว่าไอ้หลุม dark เนี่ยกับดีแลกอ่ะ หลุมมันแคบอ่ะดีแลกมันมันผลักง่ายมาก โอ้เซเซเนี่ยไม่ต้องลงมาก็ได้นะเนี่ย ไม่มีคนโซนช่วยฟอร์เรนนะเดโอ้ กด punish โอ้ย โอ้โอ้ โอเคอ่ะ เฮ้ย โดนกระสุนเฟนิกซ์มองแบบโหมองไม่ชัดจริงๆนะกระสุนเฟนิกซ์เนี่ย แต่เพื่อนเราชนะ fight อะเดโทษทีนะ แต่น่าจบแล้วครับ ตรงนี้ฟอร์เรนเข้าไปเซิง เข้าไปเซิงอยู่ปาดอกว่าวไม่เป็นไรเพื่อนทำดีแล้วทำดีแล้วทำต่อ ulti เข้าไปที่ ตัวอะไรเมื่อกี้นี้อลิสนะครับผมแล้วเพื่อนตีบ้านจบเกมครับ จี จี ไอตรงช็อตก๊อตนี่ ได้ลุ้นตลอดนะ คือถ้าเกิดเราเห็นฝั่งตรงข้ามโถมเข้ามาเนี่ยเราควรจะชะลอ damage เพื่อที่รอ skill เรามาถ้าเกิด skill เรามาเนี่ย เราจะกะได้ว่าเลือดประมาณเท่าไหร่แล้วเราจะกระโดดเข้าไป กด skill ของเราแล้วก็กด punish นะครับเพราะว่าเราเห็นตัวเลขของ punish แล้วไง punish ประมาณ สองพัน กว่าใช่ไหมเราก็ต้องรอเลือดก็ประมาณสัก หกพันไงแล้วก็ค่อยกระโดดเข้าไปแล้วก็กด skill กด punish ก็ได้นะครับผม เพราะว่าฝั่งฝั่งนู้นก็โถมเข้ามาไงแต่ถ้าฝั่งฝั่งฝั่งนู้นก็โถมมาเนี่ยแล้วเรายัง มัวแต่จะตีตีอยู่เนี่ยเราจะโดนก๊อตยกทุกคน เราต้องยอมโดนก๊อตยกก่อนแล้วให้เลือดก๊อตเนี่ยเหลือแบบเยอะหน่อยที่ฝั่งตรงข้ามจะจะลาดไม่ได้อันนี้คือคนที่โดนลาดก๊อตบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเขาใส่สุดไงแล้วเขาแบบโดนก๊อตยกจังหวะสุดท้ายอ่ะมันก็จะโดนลาดได้ง่ายนะครับผม ก็ ก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นป่าเนาะเวลาที่แบบเราจะเอาก๊อต object สำคัญเนี่ยเราต้องแบบ อ่า รอบคอบนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็มีโอกาสโดนลาดได้อยู่ดีแหละถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ย damage มันพอนะครับผมถ้าเกิดมันคือมันเข้ามาแล้ว damage มันพอแต่เนี้ย damage มันก็เป็นสกัดกับเอ่อดีแลกเนาะมันมันมันก็ไม่ได้พอขนาดนั้นแต่ถ้าแบบเป็นไวโอเลตอย่างเงี้ย ulti ยิงเข้ามาเนี่ยอาจจะได้ลุ้นอยู่นะครับผมโอเคก็ จะประมาณนี้สำหรับการเดินเกมของคีล่านะครับผมหวังว่า main คีล่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์กับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ